อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นอาชีพที่ได้สั่งสอนในสิ่งที่เราเรียนรู้มา ได้บ่มเพาะให้นักเรียนเป็นคนเก่งและเป็นคนดี ผู้อำนวยการวิทยาสวนกุหลาบ ประวัติส่วนตัว นายวิทยาสวนกุหลาบ เกิดวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดพิจิตร ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาสถิติ มหาลัยนเรศวร ระดับปริญญาโท คณะครุศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษา มหาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคลองศรีนวล จังหวัดกำแพงเพชร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดขมัง จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนวัดคลองคะเชน จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดโรงช้างธรรมกิจวิทยา จังหวัดพิจิตร
มาสิ่งประทับใจแรกเลยเข้ามาเนี่ย จะบอกว่าสิ่งประทับใจไหมก็คือ ไม่มีครูครูน้อยนะครับ มีครูอยู่สองคนนะครูประจำการสองคนนะมีอัตราจ้างหนึ่งคน มีธุรการหนึ่งคน มีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งคนนี่ประมาณสี่ห้าคนนี่แหละนะครับ อยู่กับเราได้หกเดือนเกษียณแล้วหนึ่งคน อยู่มาอีกปีนึงก็อีกคนเกษียณหมดโรงเรียนพอดีนะครับ แต่แต่ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจประทับใจไหมประทับใจเพราะว่าคุณครูนั้นเป็นกันเองต้อนรับเราดี วันนั้นคณะกรรมการศึกษามีมาต้อนรับเราสองคนอาจจะติดภารกิจอะไรต่างๆก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาคุณครูดูดูเหมือนอยากได้เรา อยากมีเรา และเหมือนว่าชุมชนก็อยากอยากอยากให้เราทำงาน เราก็ดีใจ อยู่โรงเรียนวัดลงช้างมาห้าปีกับอีกเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับ ก็จริงๆภูมิใจทุกอย่างนะครับ หลายคนก็บอกว่ามาพลิกฟื้นจากโรงเรียนที่บอกว่าใกล้จะยุบนะครับ เหลือคุณครูหนึ่งคน กับปัจจุบันนี้คุณครูรวมนักการด้วยรวมอัตราจ้างด้วยก็สิบคน อาคารสถานที่เราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ เด็กๆก็ดีขึ้นจากเดิมมากมายนะครับ ชุมชนก็ให้การยอมรับมากขึ้น บรรยากาศก็อบอุ่นไปกันเองนะครับ ถามภูมิใจก็ภูมิใจทุกอย่างแหละนะครับ คือเดินเข้ามาก็เห็นแล้วว่าเอ้ยนี่คือเราเราเราได้สร้างมานะ ก็จะบอกกับคุณครูตลอดว่าอย่าอย่า อย่าทำสิ่งที่เราสร้างมามันมันหายไปแล้วกันนะคือให้คงอยู่ต่อยอดไป นะครับ รางวัลที่ภูมิใจในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนหรอก็อย่างที่พูดไปละภูมิใจทุกอย่างนะครับ แม้แค่คุณครูมาบรรจุผมก็ภูมิใจ แม้แค่เด็กหนึ่งคนอ่านหนังสือได้ผมก็ภูมิใจ นะครับรางวัลเป็นเป็นแค่ผลพลอยได้ทำทุกอย่างให้มันดีนะครับเราจะภูมิใจว่าเราได้ทำแต่ถ้าเราไม่ทำเมื่อไหร่อ่ะเรารู้สึกว่าเราจะไม่ภูมิใจเลยนะครับขอให้ได้ทำทำมาเหอะนะครับจะดีไม่ดีขอให้ทำมันจะเป็นประสบการณ์เราก็คือภูมิใจหมดทุกอย่างที่พูดมานะครับชาวบ้านต่างๆชาวตำบลลงช้างก็ก็จะรักเรา เด็กนักเรียนก็จะรักเราคุณครูก็จะรักเราถ้าเรารักเขา ประทับใจอะไรโรงเรียนของเราเหรอประทับใจเด็กๆเด็กๆที่น่ารักนะครับอาจจะดื้อบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นเป็นเป็นปกติของเด็กแต่เด็กทุกคนน่ารักภูมิใจคุณครูคุณครูที่ทำงาน จะบอกว่าทำงาน หนัก ก็ก็พูดได้เพราะก่อนหน้านี้ทำงานหนักมากๆทำงานโดยโดยไม่ห่วงตนเองนะครับ ทำงานนึกถึงองค์กรเป็นหลัก ครับภูมิใจที่เขาทำงานให้เราทำงานให้กับองค์กรทำงานให้กับเด็กๆนะครับ ภูมิใจในชุมชนนะครับที่ มี น้ำใจไมตรีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีอะไรขอให้บอกยินดีพร้อมที่จะมาช่วย นะครับแม้กระทั่ง ทรัพย์สินเงินทองงบประมาณไม่มีก็พร้อมที่จะสละ กายนะครับแรงกายมาช่วยโรงเรียนแค่เอ่ยปากนะครับเอ่ยปากแค่นั้นแหละ ก็พร้อมที่จะเข้ามาโรงเรียนมาช่วยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นความประทับใจภูมิใจ นะโรงเรียนแห่งนี้นะครับอยู่มาหกปีแล้วนะครับได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับก็ ก็ต้องขอบคุณทุกทุกภาคส่วนทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมขับเคลื่อนไปด้วยกัน อยากฝากอะไรถึงโรงเรียนวัดลงช้างเหรอฝากไปถึง คุณครูนะครับคุณครูขอให้ ทำทุกวันให้เป็นวัน ที่ดีที่สุด นะครับทำให้เหมือนกับว่า เราพร้อมที่จะ สอบ นะครับ เราคิดว่าเฮ้ยเราพรุ่งนี้เราจะสอบอะวันนี้เราต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือแล้ว เราจะกระตือรือร้นเป็นพิเศษนะครับ ก็ก็ฝากคุณครูให้ดูแลช่วยเหลือโรงเรียนชุมชนนักเรียน นะครับให้ องค์กรนี้ยังคงอยู่ยั่งยืนต่อไป พัฒนาการศึกษาของชุมชนเราบ้านเมืองเราที่ดียิ่งขึ้นครับ จริงคุณครูทุกคนเนี่ยผมรักทุกคนนะครับ ผมไม่เคยที่จะแบ่งชั้นวรรณะไม่เคยคิดว่าคนไหนเป็นครูอัตราจ้างครูประจำการทุกคนเป็นเหมือนครอบครัว นะครับ รักเหมือนพี่เหมือนน้อง ผมจะเป็นคนนิสัยที่จะ สนุกเฮฮานะครับ แต่การทำงานก็ขอให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการไว้ คนสำราญงานสำเร็จก็เคยพูดไปประจำว่าเราสนุกได้แต่งานต้องสำเร็จนะครับ ก็จะบอกว่ารักทุกคน ใช่ครับพูดว่าอะไรเดียแอน ไม่เคยไม่รักอ่ะ แต่แค่อาจจะไม่แสดงออก บางทีอาจจะบางทีว่า บางทีดุ บางทีอะไรไปเนี่ย จริงๆก็คือใจใจคือรัก นะครับ คนที่ผมว่าผมอะไรต่างๆเนี่ยคือเราเราอยากให้ อยากให้เกิดการพัฒนาให้ดีขึ้นนั่นแหละนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจเราผิด ว่าผอไปเปรียบเทียบบ้างก็ดีผอไปไป ว่าไปตักเตือนอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆก็คือรักนั่นแหละถึงเข้าไปพูดไปบอก นะครับ
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันตรงนี้ Nobody knows ไปไกลได้แค่ไหน มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี